เป็นการสลับสายนะคะ อันนี้คือก็ความผูกพันของนักดนตรีนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ ไม่มีการกลั่นแกล้งกันนะคะ หมายเลข 16 ใช่ไหมคะ วัฒนยูบุตรดาค่ะ เชิญค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกับผมชื่อว่าเด็กชายวทัญญูบุตรดาอายุ 14 ปีมื้อนี้สิมาเดี่ยวพิณลายปูปลาหลาน เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ให้อีโตนเป็ดถอนจากง้อยค้อนก็คือไก่ตีนเป็นเป๊ะเป็นเป๊ะขลาดขึ้นกระมือลงฉันแล้ว